พบกับรายการธรรมะคือคำตอบโดยพระกิติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาพูดธรรมะในหัวข้อเรื่อง เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนชีวิต ขอเจริญพรญาติโยมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน วันนี้เราก็จะได้มาพูดในมุมของคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะพัฒนา อยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้น อยากจะเก่งขึ้น อยากจะมีความสุขมากขึ้น อะไรต่างๆก็ตามในชีวิตของเราที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น เราสามารถทำได้ ก่อนอื่นก็คือเราก็จะต้องมาตรวจสอบตัวเองก่อน ว่าเรามีพลัง มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากแค่ไหน พลังขับเคลื่อนที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ เรามีมากแค่ไหน พลังนั้นก็คือพลังของความเชื่อ ความเชื่อเนี่ยมันมีพลังสองทาง หนึ่ง พลังในการที่จะขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไป สอง ก็คือพลังพลังที่จะทำลายตัวเอง หรือว่าเป็นพลังที่จะขุดหลุมฝังตัวเอง ไม่ให้ก้าวต่อไปข้างหน้า เราต้องดูว่าตัวเราเนี่ยมันมีความเชื่อเชื่อมั่นในตัวเองมากไหม บางคนไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง บางคนเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองไม่คู่ควร ตัวเองเป็นไม่ได้ แล้วชีวิตของคุณก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้จริงๆ ไปไม่ได้จริงๆ ขับเคลื่อนไม่ได้จริงๆ หรือบางคนก็มีความเชื่อว่าตัวเองทำได้ ตัวเองเป็นได้ คู่ควร ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ แต่ความรู้ความสามารถมันเป็นไม่ได้ มันก้าวต่อไปไม่ได้ มันขาดคุณสมบัติ ฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือว่าเราอยากจะพัฒนาชีวิตของเราให้ก้าวต่อไปได้ พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่เราต้องการได้ เราก็จะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่ถูกทางที่มีพลังที่มันสมเหตุสมผล เราเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ เป็นได้คู่ควร สามารถที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ ต่อไปก็คือเราก็จะต้องมาพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ แล้วก็แสวงหาวิธีการที่จะ พัฒนาตนให้เป็นดั่งที่ตนตั้งเป้าหมายไว้ได้ ความสำเร็จมันถึงเกิดขึ้นได้ ถ้ามีความเชื่ออย่างเดียว แต่ วิธีการพัฒนาตนมันไม่ถูกต้อง หรือว่าเราไม่ยอมพัฒนาตน เชื่อแต่ไม่ทำ มันก็ไม่มีประโยชน์ หรือว่าทำ ลงมือทำ แต่ความเชื่อมันไม่ถูกต้อง มันเป็นความเชื่อแบบความเชื่อผิดๆ ความมั่นใจผิดๆ ไม่รู้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ที่เขาจะมีโวหารว่า ความมั่นใจแบบแปลกๆ ไม่รู้ไปเอามาจากไหน มั่นใจเกินพอดีโดยไม่รับฟังใคร โดยไม่ศึกษา เป็นความมั่นใจเป็นความเชื่อแบบงมงาย อย่างนี้ก็ไปไม่รอด แทนที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ก็กลายเป็นชีวิต เจอแต่ปัญหามากขึ้น ย่ำแย่ลงไป นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบ คือต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเชื่อที่มันถูกทาง มีวิธีการในการพัฒนาตัวเอง ใน ในทางที่มันถูกทาง ที่ดีงาม แล้วคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอะ เชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้ไม่คู่ควร ไอ้ความเชื่ออย่างนี้มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก มันเป็นความรู้สึกลึกๆว่าตัวเองทำไม่ได้ แม้จะมีความคิดในใจขึ้นมาคัดค้าน ว่าตัวเราทำได้ ตัวเราก็เป็นได้นะ แต่จิตใต้สำนึก จิตวิญญาณของเราอ่ะ มันปฏิเสธในสิ่งที่เราอยากได้ มันปฏิเสธในสิ่งที่เราต้องการ แท้ที่จริงแล้วอ่ะ สิ่งที่เป็นตัวขวาง สิ่งที่เป็นตัวขุดหลุม ฝังตัวเราไม่ให้เราก้าวต่อไปข้างหน้า ไม่ให้เรา คิดจะเปลี่ยน ไม่ ไม่ใช่ ไม่ให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ มันก็คือความกลัว ไม่ว่าจะเป็น กลัวเสียภาพลักษณ์ กลัวคนอื่นจะมองอย่างนั้นอย่างนี้ กลัวคนอื่นจะด่า หรือว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวขวาง ไม่ให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้า เราจะเห็นได้ว่าชีวิตของคนบางคนเนี่ย จากที่เคยมีความมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองว่าทำได้ ทำจนประสบความสำเร็จมาแล้ว วันหนึ่งก็เกิดล้ม เกิดล้มกลางคัน เกิดหายนะเกิดขึ้นกับตัวเอง ทำให้เป็นคนขาดความมั่นใจไปเลย จากที่เคยประสบความสำเร็จ แต่พอวันหนึ่งมา มาล้ม ก็เลยกลายเป็นไม่เชื่อมั่นในตัวเอง กลายเป็นกลัว กลายเป็นไม่กล้าที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป เพราะกลัวความล้มเหลว กลัวความผิดพลาด กลัวผลลัพธ์ที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับตนเองมาเนี่ย กลัวมันจะมาเกิดซ้ำอีก ก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป ก็คือยังยึดติดกับประสบการณ์ผลที่ตน ตนเองเคยได้เดิมๆ เอา เอาอดีตที่เคยล้มมาขุดหลุมฝังตัวเอง ทำให้ไม่กล้า ไม่กล้าลุกขึ้นสู้ต่อไป สุดท้ายแล้วชีวิตคนคนนั้นเป็นอย่างไร ก็จะกลายเป็นคนที่ล้มเหลวตลอดไป แล้วจะทำอย่างไรอ่ะ ถ้าเกิดเรามีชีวิตอย่างนั้น ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เคยล้มเหลว เคยผิดพลาดแบบน่าอายมาก แล้วมันยังมีปมอย่างนี้อยู่ในจิตใจ ทำให้เราไม่กล้า ทำให้เราไม่กล้าที่จะสู้ต่อไป ไม่กล้าที่จะก้าวเดินต่อไป ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอีกแล้ว จะทำอย่างไร มีสองวิธี หนึ่งก็คือ ยอมให้ตัวเองจมอยู่กับความล้มเหลว ความเจ็บปวด ให้เป็น ให้มันซึม ให้มันเศร้า ให้มัน ให้มันคิดซ้ำเติมตัวเองไปอย่างนั้นอ่ะ คือให้มันทุกข์ไปเลย ไหนๆ มันก็ทุกข์อยู่แล้ว ก็ซ้ำเติมตัวเองไปซะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองก็คือ พิจารณาสิว่า ทำไมเราถึงล้มเหลว ทำไมมันถึงผิดพลาดอย่างนั้น รอ ลองมาคิดทบทวนดูว่าสิ่งที่เราทำ มัน มันถูกต้องจริงหรือไม่ มัน มันมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข มันมีอะไรที่มันไม่ถูกต้องต้องปรับไหม ลองมาไต่ตองพิจารณาดู ลองปรึกษา ลองสอบถาม ผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญดู ลองเปรียบเทียบ ลองสร้างมุมมองเชิงเปรียบเทียบดู มันก็จะทำให้เราเห็นความจริง เห็นข้อแตกต่าง เห็นสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นแล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นอีกครั้ง พอมันมีข้อมูลอะ พอเราศึกษาอะไรที่มันมีข้อมูลมากเพียงพอ หรือว่าเราเก่งมากเพียงพอ มันก็จะทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น ที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป ที่จะก้าว ก้าวเดินต่อไป ถ้าเรา สามารถ เปลี่ยนความเชื่อได้ สามารถมีความเชื่อเชื่อมั่นในทางที่ถูกทาง มีวิธีการที่ถูกทางได้ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็จะต้องมา สำรวจตัวเราว่าเรามีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงได้มากแค่ไหน มีพลังความเชื่อมั่นในตัวเองมากแค่ไหน มันเชื่อถูกทางไหม เชื่อแบบผิดๆหรือเปล่า เป็นสัมมาทิฏฐิหรือเปล่า มีวิธีการไหม วิธีการที่ถูกต้องไหม ในการดำเนินการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ลงมือทำไหม มีความกล้าหาญที่จะลงมือทำไหม ถ้าเชื่ออย่างเดียวแต่ว่าไม่มีความกล้าหาญเลยเนี่ย ไม่กล้าที่จะลงมือทำ มันก็ไปไม่รอด อย่าเอาประสบการณ์ที่ตัวเองเคยล้มเหลว เคยผิดพลาดมา มาเป็น มาขุดหลุมฝังตัวเองในปัจจุบัน ถ้าอยากจะเดินต่อไปข้างหน้าต้องก้าวข้ามความเจ็บปวดที่เคยผ่านมา ไม่ว่าจะดีจะร้ายอย่างไร ต้องก้าวข้ามมันออกไปให้ได้ ต้องกล้าที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยทำ ยังไม่คุ้นเคย ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้ ที่สั่งสมที่ศึกษามา ในระดับหนึ่ง หรือมั่นใจว่ามัน มันเพียงพอแล้วที่จะ ลงมือทำได้ ต้องมีความรู้ที่ มันไปลดความเสี่ยง ความเสี่ยงระดับหนึ่ง การที่เราเคยล้มเหลว หรือว่า เคยผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ถ้าเราคิดดีๆ พิจารณาดีๆ เราก็จะเห็นช่องของมันว่า แสดงว่าสิ่งที่เราเคยทำ มัน มันยังลดความเสี่ยง มันยังลดความเสี่ยงไม่ดีพอ มันมีช่องโหว่ ช่องโหว่ของความเสี่ยง ช่องโหว่ของความหายนะ ช่องโหว่ของความ ของความไม่ดีต่างๆ มัน มันมากไป เรายังอุดไม่พอ สิ่งที่ควรจะ อุดช่องโหว่ เราไม่อุด แต่ว่าเราไปเพิ่มช่องโหว่ เพิ่มความเสี่ยงอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ย มันก็จะต้อง ก็ ก็ให้ญาติโยมลอง พิจารณาดูว่า สิ่งที่อาตมาพูดเนี่ย มันเป็น มันเป็นความจริงไหม จริงๆแล้วมันก็เป็นธรรมะคำสอนน่ะของพระพุทธเจ้า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตน่ะ อย่างที่บอกมันก็ต้องมีความเชื่อให้มันถูกทาง เชื่อในสิ่งที่ดีงาม ก็คือมันก็จะต้องมีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาทิฏฐิ มีความเชื่อก็ต้องกล้าลงมือทำ กล้าลงมือทำบนพื้นฐานของความรู้ พื้นฐานของปัญญา มันก็เป็นการ เป็นหลักปฏิบัติ ในที่สุดแล้วชีวิตของเรา จะประสบความสำเร็จ หรือจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ มันแค่คิดอย่างเดียวไม่ได้ เชื่ออย่างเดียวไม่ได้ ขออย่างเดียวไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นการลงมือทำ ธรรมะคำสอนในพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน ถ้ามัวแต่ ศึกษา มัวแต่ฟัง มัวแต่จดจำ แต่ว่าไม่ได้เอาไปลงมือปฏิบัติ ไม่เคยฝึกฝนให้เกิดทักษะ มันก็ได้ประโยชน์ไม่เต็มร้อย มันก็ได้ประโยชน์ไม่เต็มที่ เหมือนคนมีแนวคิดที่ดี มีความรู้ในหัวมากมาย มีความรู้ในหัวเกี่ยวกับเรื่อง เส้นทางแห่งเศรษฐี เส้นทางแห่งความร่ำรวย มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจ อย่างนี้เยอะแยะมากมาย แต่ว่า ยังไม่ได้ไปลองทำธุรกิจ ไม่ได้ลองลงมือปฏิบัติ ไม่ได้ลองลงมือทำตรงนั้น มันก็ความรู้นั้นมันก็ได้ไม่ มันก็ยังขาดความรู้เชิงประสบการณ์อยู่ เป็น มีแค่ความรู้ที่ได้แค่จดจำ จดจำจำได้หมายรู้ มีความรู้เป็น มีความ มีแผนที่อยู่ในมือ แต่ว่ายังไม่ได้เดินทางไปแค่นั้นเอง ฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย เราก็จะต้องมีทั้งแผนที่ ก็คือ ความรู้ของเรา ความเชื่อของเรา พวกนี้ที่ มันจะเป็นแผนที่กำหนดทิศทางมีเป้าหมาย แล้วก็ การที่เรา จะต้องลงมือทำก็คือก็ต้องเดินทาง ก้าวข้ามความเจ็บปวด ความกลัวต่างๆไป แล้วสุดท้ายชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงได้ เราก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิต ให้ตรงตามเป้าหมายของเราได้